สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนครับ ในใจเดี๋ยวเราฟัง ฉันเธอ บอก ตึกไหนตึกนี้ปะ
ไม่เห็นวะไหนวะ ชั้นไหน
ชั้นหนึ่ง
ซ้ายซ้าย
น็อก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  ใต้ตีนที่มาชุบน็อก หมดแล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอ้า ไอ้เฮ้ยคนดูก็ไม่ทักเลยว่าไอ้นิวไม่มีกล้องโอ้ยไม่มีใครทักกูเลย
เอาไปข้างหลังนะเข้าของผมได้
มันสเปรย์เราอะอีก
อยู่บนหิน เอาพี่เบน
ใช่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 
เข้ามีอีกตัวปะ ไอ้คนที่แดงหาย
ทำงาน
ในสมอง
หน้าเราอีเมม
อย่าง
วิ่งไกลตัวหนึ่ง เจ็บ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 
อย่าไปซับ
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว สวยครับ
สวยครับพี่สวยครับ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย กวนทำไม
พี่เบนระวังไอ้ข้างบน
ไว้ซ้ายพี่ ออกซ้ายกาแล็กซี่
ตรงไหน
มักส้ม เห็นกระโดดอยู่ตัวหนึ่ง
ขวายิง
บ้านนี้ บ้านนั้นนี้
เอ้ามันไปชุบทางจริงปะเนี่ย
ก่อนแล้ว
ยังชุบทางนอนอยู่เนี่ย แค่มีคนอยู่ตรงนู้นอีกตัวนึงเฉย
ขวา
หน้าโกดังนิวพี่หน้าโกดังนิวฝั่งซ้ายดูให้หน่อยพี่เบนซ์ หน้าโกดังนิวฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีเสื้อเหลือง
ขวายิงแดงไปเรื่อย
ตัวนี้ตายเลยว่ะมีอีกนะมีอีกตีนึงนะ โซ่รถเอ้ยชั้นสองบ้านปะ เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บเลยเอาไม่เลยปะโอ๊ยไม่มีประตู
ประตูนี้วะ
เออ มาขับรถ
เอารถ
ออกข้างหน้าเราเลย
ขวาขวา
ล็อกไว้นะ ผมจะไปชิคก็เฮ้ยมันเห็น Nnewys
ไอ้ตัวนี้ผมมองไม่เห็นอะ
ห้ามน็อกเลย หมายถึงกูอะห้ามน็อกเลย อ๋อยังอยู่ดาดฟ้าอยู่เลย หัวแตกหัวแตกอุ้ยหมวกไม่มีหมวกไม่มีเสร็จกูละกูไปละ
คือ
บอกหมดเลยดิ
ไม่ใช่
พี่
อยู่บ้านไกล
บ้านที่ผม mark ด้วยตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอา เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยออกขวาออกขวาออกขวามา
สอง
หน้าบ้านพี่ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่รู้หมด อุ้ยไม่รู้
ผมมาร์คให้ไม่ได้ เนี่ยแถวเนี้ย
ตรงไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ความใจเย็นนี้ไป
เห็นไหมบอกแล้วเราจะเจอตี้หนึ่ง
เย็นทางขวาผมอะ
ตีอุ้ยซ้ายยิงตกใจหมดไอ้บ้า
กูถอยเลย
ปล่อยเมาส์อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ว่า
อย่างนี้ก็ขอกูไม่พักเลย
ไปละ
ไอ้ควายมึงไม่ยอมยิงกันเองนะไม่ยิงพวกกูนะเดี๋ยวก่อน
เออ
มันติ่ม
วัดรวมมาทีเดียว8ตัวโถมพวกกูเลยได้ไหมล่ะงั้นน่ะ
ขอ16ได้ปะ8มันน้อยไปดิไม่พอยิง
เออ
ปากโคตรดี
นั่นน่ะดิ มาดิ
แม่ปากโคตรดี
ไม่เข็ดนะพวกกูไม่เข็ดนะ
เออจริง
ขอร้องแหละอีเมลจะไปด่าคนอื่นเยอะเลย
มึงอะพี่เบน เฮ้ยท้ายในท้ายมือวิ่ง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 ล่องๆเลยฮัลโหล ตอนนั้นหนึ่ง
มันไปตรงนู้น
สองนัดหลังก้อนหินหลังก้อนหิน
โอ้โหหลังเฮ้ยวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
ต้องวิ่งออกปะเนี่ย
ฆ่ามันอีเมม
หลังต้นไม้
เฮ้ย
น็อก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 
หัวแตกหัว
ทำได้เลยพี่หนุ่มผมเอาเก็บ
สมุกออกเลย
หาอยู่
ออกเลยไหมเล่นไปก่อนเติมรถได้นะ
เอ้า
ยังมันไปเลย
มันแฟดใส่นิวในสโมกว่ะ
คนนี้
อุ้ย
บนหัวนิวมันโปมันโปมันโป มันโปพี่นิวบอกเลยว่ามันโปโปจริงมีตัวซ้ายด้วย
ใช่เหรอโปเหรอ
report มันโปมันโปมันวิ่งมาเอานิวเลยไม่เห็นหรอ
ไม่โปหรอก
ใช่เมื่อกี้ที่มันซ้ำพี่เบนซ์ไม่งั้นผมไม่หื้อหรอก
แนะนำแผ่นใหม่ล่าสุดจากสปอนเซอร์ของ MiTH อย่าง Fullerton Markets นั่นก็คือสกุลเงินดิจิทัลที่บรรดาคนรุ่นใหม่ๆ รวมถึงเกมเมอร์อย่างเราๆ รู้จักกันดี ซึ่งในตอนนี้นะคะ เขาได้มีเหรียญใหญ่ๆ หลักๆ มาให้เราได้ลองศึกษากันดูแล้ว อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ไปลองเรียนรู้กันดูนะคะ ว่าการศึกษาสกุลเงินดิจิทัลจาก Fullerton Markets เนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้าง และในตอนนี้เขาได้มี Ultimate Level Up Bonus รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ลองไปศึกษากันดูได้ในลิงก์ description กันเลย
รออยู่
มันน่าจะวน
โอ้โหมันดักเราอยู่เลย
อุ้ยเดี๋ยว
โปปะเนี่ย อุ้ย
ไม่ได้รอ
ชี้เข้าหัวเลย
เหี้ย
ขวา
report นี่เลย
พี่มันคมมากเลยอะ report เหรอ
report ไปเลยไอ้เหี้ย
คุณแปดเหลือเอ้ยอยากได้เบอร์ริวอ่ะคุณแปดเหลือใครเอาไหม
ต้นไม้
เจ็บมาก
ในบ้านกูในบ้านกูหน้าบ้านเลย
โอเคพี่
น้อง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 
ได้
โอ้ย
จะชูเปล่า
ทุบเนียนเนียนหน้าด้านๆ
ได้ได้
เฮ้ยชิดซ้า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 ยชิด แฟดออกได้พี่ อุ๊ยโทษเหรอ
เอาเร็ว
เอาเฮ้ยวิ่งติดกันอีก เว้นโดนระเบิด
ที่ขวา
โอ้ยโดนระเบิด
ต้องรอแป๊บต้องรอแป๊บ
ไหนอ่ะ
มาโดนข้างบนตี ข้างบนตายข้างบนตาย โอ้โหตัวขวาโคตรเจ็บนึกว่าน็อกไอ้ไปปล่อยโหน็อกสองด้วย เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยนีโอติก้า
เฮ้ยค้าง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 
แล้วเขาอยู่บนเขาพี่บนเขา
เอาบนเขาเห็นปะ
มีคนชุบอยู่ตัวนึง เขาแตก ฮะค้างหรืออะไรทำไมเขา ไม่
ตายยากเลย
เออแต่ยากจังวะโคตรมินิเลย
ไปบ้านบล็อกสี่ดีกว่า
แต่วงมาร์คสองมันก็ก๊อตอยู่นะ
ไปบล็อกสองก็ได้แต่พี่ว่าวงมันจบอยู่แถว
ไปดิไป
แถวนี้เว้ย
mark สี่ดิ
เดี๋ยวเราไป mark สี่เสร็จแล้วเราก็ตี mark สอง
ไปไม่ใช่หมด
ไปเนี่ยมันเล่นตรงไหนก็ได้
mark สี่สิไป mark สี่สิ
mark สี่เนี่ย mark นี่ mark หนึ่ง mark หนึ่ง mark หนึ่ง
พี่อยากไปไหนก็ไปเลย ไปไหนก็ไป
มันจะออกมันจะออกมันจะออก
ทำเหี้ย เขาทำอะไร
ไปไปไป
มันต้องไปหมดนะมันขึ้นมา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 ดิขึ้นมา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 ดิ
ไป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 
แล้ว
เร็วน่ะ
มุมน้อยจัง
ห้องน้ำนี้มีคนนะเหรอ
ไอตัวหลังเสาโดนไปเม็ดหนึ่งอะ
ตัวขอวิ่งตัวขอวิ่งอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยทำมิ่ง
ข้ามออก
รถ
สวยพี่สวย
โอ้โดนลัด
ขึ้นรถเขาขึ้นรถ
ทำแล้วเหรอ
เออไม่ได้เสียงรถเหรอดอมอ่ะ
มันแค่ตัดมัน ไม่เหรอ
ขับอยู่แถวเนี้ย
กูลัดคืน
พี่เดียวจอดเลย
โอ้โหสามนัดโคตรมินิเลส นี่ไงพี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วเห็นปะตัวนึง ตัวนั้นหนึ่งแล้ว โอ้โห
โอ้โห
โคตรมินิเลส ตัวเดียวปะหรือสอง
สองสอง
เฮ้ยวิ่งไปชุบเห็นปะ ตอนแรกฝั่งนู้นไกลๆอะนะ
ตาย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 
มันอยู่นอกรั้วอยู่เอ็มมันอยู่นอกรั้ว
โอเคด้านหลังหมดเลยถูกปะ
บ้าน ได้แล้ว
ใช่
ถ้ากลับนครสวรรค์มันโดนไล่ออกจากบ้านแล้ว
เน็ตฆ่าได้นะพี่
อยู่หลังก็อยู่หลังมันวิ่งวิ่งตัวหนึ่งวิ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะวิ่ง
บอกเจ็บมาก
เน็ตยัดเลยพี่ หลังรถนั่นหลังรถข้าง แล้วก็อยู่นอกรั้ว
ตรงรถมีปะ
มีตรงรถมีสโมกอ่ะสโมกอ่ะมี
ไม่ หลังรถมาร์คผมพี่เป็น
หลังรถตายหลังรถตายเหลือหลัง
หลังกำแพง
วงกลมนิวพี่หลังวงกลมนิวกำแพง
เนี่ยแถวเนี้ยพี่เบน
แฟดแฟดแฟดระวังแฟด
พี่เบนจะมี
ไฟไฟไฟ
มันนอนพี่เบนเห็นว่าน่ะนั่นน่ะลุกแล้ว
ช่วย
กลับบ้านอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ได้ออกจากบ้านอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันชินว่ะ
เฮ้ยพี่อีก10 นาทีบ่ายโมงซอมบี้กัน
ไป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 
ปิดสวย
อะไรคือ
ขอไปคลิกช่อง
แล้ววันนี้ก็ปิดสวยแล้ว
ซอมบี้อ่ะ
ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเข้าแป๊บ
เฮ้ยอุ้มมันเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาอุ้มเลยว่าอุ้มควรจะเล่น PUBG ต่อไหมอะ
มันคือเกมอะไรอ่ะ
เกมนี้แหละ PUBG ซอมบี้อุ้มไม่เคยเล่นเหรอ
เออ
เนี่ยพาไปเล่นเลย
อุ้มจะไม่อยากเล่นโหมดปกติเลย มั้ง ไงโหมดเนี้ย ต้องรอพี่เบนมาป้าหรือว่ากดได้เลยวะพี่
ไม่เคยเล่น
เออ